สวัสดีครับพ่อผม SANS kung GM นะครับ วันนี้เราก็จะมาพากย์เสียงตัวละครใน Undertale เทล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 ช่างมัน มาตัวแรกที่เราจะพากย์คือฟริก ว้าวแซนดีใจจังเลยฟลาวี่ <laughs> แกมันโง่ บุกี้ ว้าวเธอมานอนกับฉันไหมล่ะ ทอริ กลับไปที่ห้องของเธอซะ แซน เฮ้ จะรู้อยากกินซอสมะเขือเทศไหมล่ะพอพลัส เฮ้ยมนุษย์ฉันจะต้องจับตัวเธอไปให้อันดาให้ได้เลยเนี่ย แบดอะไรวะ แบดดัมมี่แบดดัมมี่ จะสู้กับฉันจนวันตาย อันดาย เจ้ามนุษย์หนีฉันไปไม่ได้อีกแล้ว ออฟฟี่ คือว่าตอนนี้ฉันกำลังดูอนิเมะอยู่นะ เมตาตอน โอ้ที่รัก มาเฟต อะไรดีวะ เฮ้เธอมาสถานีนี้และไม่มีวันออกไปได้แล้ว เมตาตอนล่างสอง โอ้ที่รักจะหนีไปไหนล่ะ แอสกอร์เจ้ามนุษย์หยุดซะและเอาวิญญาณมาให้ฉันโอเมก้าฟาวี่ แกมันโง่ แอสเดียว ไม่นะคาร่า อย่าจากฉันไป แอสเดียวดีเมอร์นักสุดท้าย ฉันเอง แอสเดียวดีเมอร์ แล้วก็อะไรวะ แล้วอะไรสุดท้าย
อยู่แถวเนี้ยดูหมา
<laughs>
ด้วย
อันดับสุดท้ายก็เป็น ทุกคนจะต่อสู้เอง และตอนสุดท้าย เธอไม่วันผ่าช้างไม่ได้หรอก เธออยากจะมีช่วงเวลาที่เลวร้ายไหมล่ะ คาร่า เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะเหลือแค่กับนายหน้าขำนะแค่พลาสเตอร์กับตาเรืองแสงช่าง ต่อไปก็เป็น Wedding Gaster ฟังไม่ออกกันดิ ทิมมี่ เฮ้ย เจ็บคอแป๊บนึง Hi I am Timmy. This is my friend Timmy. แล้วก็อะไรวะ โอ้ มอเตอร์คิด อันดาสุดยอดเลยนะ ต่อไปก็วิญญาณของมนุษย์ทั้งหก ฉันจะช่วยเธอจาก monster ฉันจะช่วยเธอจากโอเมก้าฟลาวี่ บ๊ายบายนะครับ โอ้คลิปนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ บ๊ายบาย